สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ถ้าเห็นโฆษณารบกวนอย่าข้ามให้หนูนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรนาริตะไลฟ์ครั้งที่ สี่สิบ รีบไปซื้อเลยนะคะ ตรงเพจตรงนี้นะคะ อย่าหนูแคปแคปเพจให้ดูนะคะ แล้วก็จะพิมพ์อยู่ตรงใต้คอมเมนต์ให้นะคะ ว่าจะไปซื้อที่ไหนนะคะ ครั้งที่ สี่สิบ ภาวนาให้แตก สามหมื่น คนเร็วๆนะคะ อยากจะ support พี่แพรวพราวแล้วก็วงแสงทองฟินแลนด์นะคะ อยากให้ทุกคนเปิดใจนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ไปซื้อตั๋วของพี่แพรวพราวนะคะ อยากให้ลองเปิดใจดูนะคะ แล้วก็รีบไปซื้อค่ะ เพราะว่าใกล้วันการอนุมัติเข้ากลุ่มอาจจะช้าลงได้นะคะ อยากให้แม่ๆรีบไปเลยค่ะ ไลฟ์นี้นะคะ มีทั้งความสนุก ความมัน ความฮา แล้วก็น่าจะมีความซึ้งด้วยนะคะ แล้วก็เป็นตรงกับวันวาเลนไทน์ ก็คือน่าจะเป็นธีมที่แบบน่ารัก แล้วก็ทำให้ทุกคนคาดไม่ถึงเด็ดขาดนะคะ อยากให้ทุกๆคนนะคะ ที่ยังไม่ซื้อบัตรของพี่แพรวพราวนะคะ ไลฟ์ครั้งที่ สี่สิบ รีบไปซื้อนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ รีบไป support พี่แพรวพราวนะคะ หนึ่งกำลังใจเท่ากับหนึ่งบัตรนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ หนูก็จะมาพูดว่าทำไมหนูถึงเรียนพยาบาลแล้วทำไมถึงติดพยาบาลนะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือเคยบอกไปในคลิปตรงนี้แล้วนะคะ ว่าเพราะอะไรถึงเรียนพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือตอนแรกเลยหนูคิดว่าหนูจะเรียนการตลาด เรียนบัญชีอะไรอย่างเงี้ย หนูไม่คิดว่าหนูจะเรียนเรียนพยาบาลเลย ไม่มีความคิดตรงนั้นเลย แต่ว่าที่เรียนก็คือตากับยายนะคะ ก็คือตาหลักๆแหละ ตาบอกว่าพี่ติดหมอแล้วแต่ว่าพี่ไม่เอา แล้วก็เหลือแค่หนูคนเดียว ก็คืออยากให้หนูเรียนพยาบาลนะคะ หนูก็เลยโอเค หนูก็ตอนนั้นจะเป็น ที แคส ที่มีประมาณห้ารอบนะคะ ในปีของหนูน่าจะมีห้ารอบ ก็คือรอบที่หนึ่งน่าจะเป็นรอบ Portfolio หรือว่าแฟ้มสะสมผลงาน แล้วก็อันที่สองก็คือเป็นโควต้าในเขตจังหวัดนั้นๆของภาคนั้นๆนะคะ ก็คือของหนูเรียนอยู่ที่ภาคอีสานนะคะ มันก็จะเป็นโควต้าของภาคอีสานค่ะ แล้วก็อันที่สามก็คือเปิดกว้างก็คือคุณสามารถยื่นให้ทั้งให้ทั้งประเทศได้เลย แล้วหนูก็เลยรอบรอบหนึ่งเราก็ไม่มีแฟ้มแล้วแหละ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมอะไรเลยตอนม.ปลาย แล้วก็อันที่สองหนูก็เลยตัดสินใจว่า อยากอยากไปเปิดโอกาสใหม่กว่านี้ อยากไปอยู่แบบภาคกลางอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยคิดว่าตรงนี้หนูก็แค่ยื่นแบบเล่นๆ <laughs> หนูก็แค่แบบอยากรู้ความสามารถของหนูว่าหนูจะไปถึงแบบ คณะอะไรอะไรเงี้ย แล้วหนูก็ติดสาธารณสุข แล้วก็ น่าจะเป็นวิศวะเคมีหรือว่าวิทย์เคมีนะคะ นี่หนูก็จำไม่ได้จริงๆ พอรอบที่สามหนูก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันต้องเลือกทางเลือกจริงๆหรอ ฉันต้องแบบ ฉันต้องเรียนพยาบาลจริงๆหรอ หนูก็เลยไปปรึกษาพี่ว่ารอบสามเนี่ย มันจะให้เลือกอยู่สี่มหาลัย แล้วก็สี่คณะ คุณจะเลือกอะไร แล้วหนูก็เลยไปปรึกษากับพี่ว่า หนูขอเลือกบัญชีการตลาดสาม แล้วก็เลือกคณะพยาบาลหนึ่งได้ไหม เพราะว่าหนูคิดว่า เอ๊ะ เราจะไปพูดแบบนั้นดีไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าหนูก็ไปปรึกษาพี่ชายเรียบร้อย พี่ชายบอกว่า อยากเรียนอีหยังละ อยากเป็นอีหยังละ เรียนบัญชีการตลาดนะ สิเรียนไหวตี เรียนนะมันเรียนได้อยู่ แต่ว่าอันพยาบาลนะมันขาดอันแค้น คือบ่เอาพยาบาลเบิดสี่อันโลด อ่า พี่ชายหนูก็บอกแบบนี้ หนูก็เลยตัดสินใจ อ่ะ โอเค ก็เลยเลือกพยาบาลสี่อันเลยนะคะ สี่ สี่มหาลัย แล้วก็เป็นคณะพยาบาลหมดเลย แล้วก็ติดนะคะ ติดในรอบสามเลย แล้วหนูก็ไปบอกพี่ชาย แล้วก็บอกแม่ว่าหนูติดแล้ว ติดพยาบาลแล้ว ก็คือแล้วก็ แล้วก็ไม่ได้ศึกษาข้อมูล <laughs> ไม่ได้ศึกษาข้อมูลมหาลัยอะไรอย่างนี้เลย เรารู้สึกว่า เอ๊ะ มหาลัยนี้เขาเปิดมหาลัยนะ อะไรเงี้ย เออ เปิด เปิดรับคณะพยาบาล โอเค หนูก็เลย ติ๊ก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 ให้มันครบสี่ จนถึง ครบไปแล้ว แล้วเขาก็ประกาศผล เขาก็บอกว่าคุณมีสิทธิ์เข้าสัมภาษณ์นะ หนูก็เลย อ่ะ โอเค ฉันมีสิทธิ์เข้าสัมภาษณ์ หนูก็เลยกดยืนยันไป แล้วพอจะสัมภาษณ์ปุ๊บ ก็คือตลอด ตลอดนั้นก็คือ หนูไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรเลย จนแบบวันพรุ่งนี้จะไปสัมภาษณ์แล้ว หนูก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ดู YouTube หน่อย อ่านหนังสือหน่อยว่าเขาสัมภาษณ์กันน่ะ สัมภาษณ์กันยังไง อะไรเงี้ย หนูก็ทำการบ้านแค่ประมาณชั่วโมงเดียว เพราะหนูรู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากจะเรียนเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ หนูก็เลยแบบ อ่ะ ก็คือ ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วพอตื่นเช้ามาหนูก็มาสัมภาษณ์ แล้วก็จะมี จะมีเพื่อนคนคนหนึ่งนะคะ แบบว่า ก็คืออยู่ อยู่จังหวัดขอนแก่น เป็นเพื่อนคนแรกที่มาขอเบอร์อะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นผู้หญิงนะคะ มาขอเบอร์ มาติดต่ออะไรอย่างงี้ มาติดต่อเรา เราก็เลย ก็เลยเอาเบอร์แม่อะไรเงี้ยค่ะ แลกกันไป เพื่อนคนนี้บอกว่า ค่าเทอมหนึ่งแสนบาทนะ ก็คือวันที่รายงานตัวค่ะ รายงานตัวก็คือฉันยืนยืนยันตัวตนแล้วว่าฉันจะมามาเรียนที่นี่ แล้วเพื่อนคนนั้นบอกว่าค่าเทอมหนึ่งแสนบาทนะ หนูตกใจหนูคิดว่า เอ๊ะ แม่ฉันจะมีตังค์เหรอ เงินหนึ่งแสนบาทอ่ะ มันไม่ใช่น้อยๆ ซึ่งตอนนั้นพี่หนูก็ทำงานแล้ว แล้วพี่หนูก็เอาเงินจำนวนที่พี่หนูสะสมมาหรือว่าทำงานมา เอามาให้แม่เพื่อให้แม่ลงทุนการค้าขาย เพื่อจะให้ชีวิตมันดำรงไปได้ด้วยดี แล้วก็แม่หนูก็ไม่ได้มีฐานะอะไรขนาดนั้นนะคะ ถึงค่าเทอมจะหนึ่งแสนบาท ย้ำนะคะ เป็นค่าเทอมหนึ่งแสนบาท หนึ่งปีหมดสองแสนบาทนะคะ หนูก็คิดแล้วว่า เอ๊ะ ฉันแบบ ฉันเป็นภาระให้ครอบครัวหรือเปล่า ฉันเป็น ฉันเป็นแบบ มันรู้สึกว่า ฉันจะออกตอนนี้เลยดีไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็คือแบบคิดไปต่างๆนานาตอนนั้นเลย แล้วทีนี้แม่ แล้วแบบวันที่รายงานตัวเขาบอกว่าจะให้จ่าย จ่ายค่าเทอมประมาณ จ่ายก่อนล่วงหน้าสามหมื่นห้า แม่หนูก็เอาเงินจำนวนนั้น จำนวนที่ค้าขายอะค่ะ เอามาให้หนูสามหมื่นห้าเพื่อที่จะมาจ่าย แล้วหนูก็ยังรู้สึกว่า เออ หนูยังรู้สึกผิดว่า ฉันเลือกเรียนที่ผิดหรือเปล่า แล้วพอ พอหนูเข้าไปเรียนปุ๊บ หนูก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เรา เรา หรือว่าเราจะทำตัวแย่ๆดีนะ เราจะไม่ตั้งใจเรียนดี แล้วเทอมเกรดเทอมแรกก็คือปีหนึ่งเทอมหนึ่งหนูได้เกรดประมาณ สองจุดห้า หรือ สองจุดหก ประมาณเนี้ยค่ะ ก็คือไม่ถึง สองจุดเจ็ดห้า เลย หนูรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมแบบเกรดเราน้อยอย่างนี้ เพราะว่าเราเหลวไหลใช่ไหม อะไรเงี้ยค่ะ หนูก็แบบ พอ พอ พอใกล้จะถึงเทอมสองปุ๊บ ก็จะมีอาจารย์ อาจารย์มาพูดว่าจะมีทุนเอกชนทุนแห่งหนึ่งนะ จะเอามาให้เรา ใช่ ก็คือมีทุนเอกชนแห่งหนึ่งจะเอามาให้เราเป็นทุนหนึ่งแสนบาท เป็นเวลาสามปี ก็คือถ้าหักแล้วก็จะเป็นเทอมละห้าหมื่นบาท หนูก็รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันต้องฮึบ แต่เขารับเกรดเฉลี่ย เอ่อ ประมาณ สองจุดเจ็ดห้า ถึง สาม ประมาณนี้ค่ะ หนูจำไม่ได้นะคะว่าเขารับประมาณเท่าไหร่ ไอ้ทุนเอกชนตรงนั้น หนูก็พยายามฮึบขึ้นมา แล้วพอเทอม เทอมหนึ่ง เอ้ย ปีหนึ่งเทอมสอง หนูก็ได้เกรดเฉลี่ยประมาณ สองจุดเก้า ถึง สาม ประมาณนี้ค่ะ แล้วมันก็เฉลี่ยกันก็คือผ่านเกณฑ์ของ ของทุนเอกชนทุนนั้นเลยนะคะ หนูก็ไปยื่น หนู หนู หนูก็ไปยื่นนะคะ ว่า เออ หนูสมัครใจที่จะสมัครทุนนี้ หนูก็ไปปรึกษาแม่แล้วแหละว่า แม่หนูจะไปเอาทุนนี้นะ แม่ก็บอกโอเคเอาเลย แม่สนับสนุน เพราะว่าทุนนี้ถ้าจบไปปุ๊บ คุณจะได้ไปทำงานกับเขา แต่ว่าเราเหมือนไปทำงานใช้หนี้เขา แต่ว่าไม่ได้หักเงินสามแสนนะนะคะ เราก็ได้เงินเดือนจากตรงนั้นมา มาใช้จ่ายของเราตอนที่เราทำงานค่ะ ค่ะแล้วทีนี้หนูก็เลย พอ พอปีสองเทอมหนึ่งทุนก็ยังไม่มาอีก แล้วทีนี้หนูก็จะไม่ได้เรียนแล้วเพราะว่า ไม่ไม่มีเงินเลย ไม่มีเงินที่จะแบบ จ่ายค่าเทอมไม่มีเงินที่จะเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบนอนนอนอยู่ห้องกินมาม่ากินน้ำเปล่าเพราะว่าไม่มีตังค์แล้ว ตังค์ที่ เขาเรียกว่าตังกยศหนูหนูหนูกู้กยศนะคะตั้งแต่เทอมเอ้ยตั้งแต่ปีหนึ่งเลย ก็คือหนูกู้กยศกยศให้ จ่ายค่าเทอมให้เทอมละสี่หมื่นห้าพันบาท แล้วก็ให้รายเดือนก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย จนถึง สามพัน เพราะว่าเป็นช่วงโควิดเขาก็เลยปรับขึ้นให้ ค่ะแล้วหนูก็เลยเอาเงินจากตรงนั้นน่ะ มามามาเก็บสะสมแล้วก็โทรไปบอกพี่ว่าเออแบบ แม่ก็เริ่มจะไม่ค่อยมีตังค์แล้วเพราะว่าแม่ก็มาให้หนูอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็หนูก็บอกว่าพี่บอกพี่ชายเลยค่ะว่า ขอเงินแน่ ขอเงินแน่สิเอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่มาขายก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่ที่ที่แม่แม่อาจจะเห็นแบบคนเร่ขายอะไรเงี้ยค่ะใช่หนูก็เลยโทรบอกพี่ชายหนูก็บอกพี่ชายว่าเออขอเงินขอยืมเงินแน่เดี๋ยวขายเลขเสร็จสิเอาอันสิโอนกลับไปให้พี่ชายก็โอนมาให้ สี่พัน บาท ใช่ค่ะพี่ชายโอนมาให้ สี่พัน บาทแล้วหนูก็มีประมาณติดตัวประมาณสองร้อยก็คือค่าไปค่ากลับไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่ ที่แหล่งที่แหล่งที่เขาขายอะค่ะหนูก็มาเอามาแบบทีละยี่สิบชุดห้าสิบชุดอะไรประมาณเนี้ยหนูก็เดินขายเดินขายตั้งแต่ตั้งตั้งแต่ตรงที่ขายนะคะตรงที่ศูนย์ใหญ่แล้วหนูก็เดินขายลงมาลงมาลงมาโอเคหนูหนูขายหมดหนูได้กำไร หนึ่งพัน บาทแล้วหนูก็โอนเงิน สี่พัน บาทไปให้พี่ชายแล้วก็ หนึ่งพัน บาทก็เก็บไว้ แล้วก็ หนึ่งพัน บาทนะคะเก็บไว้หรือว่าแล้วก็จะมีบางอาทิตย์ก็คือเอาไปให้แม่ หนึ่งพัน บาทเลยประมาณเนี้ยค่ะก็คือ ก็คือทำแบบเนี้ยประมาณได้ประมาณเทอมนึงประมาณนั้น แล้วก็ แม่แม่ยังสงสัยว่าอ้าวแล้วไหนบอกว่า จะได้หยุดเรียน ก็คือปีสองเทอมหนึ่งทำไมถึงบอกว่าจะได้หยุดเรียนแล้วทำไมยังเรียนต่อจนถึงปีสี่ทั้งทั้งที่ทุนเอกชนตรงนั้นยังไม่มา อ่ะหนูก็เลย คุยตอนตอนนั้นจะลาออกแล้วนะคะก็คืออาจารย์ก็โทรมาบอกว่าพนิดาทำไมเธออะยังไม่จ่ายค่าเทอมอีกเธอรู้ไหมมันเลยแล้วนะมันจะถึงเทอมปีสองเทอมสองแล้วนะอะไรเงี้ยอาจารย์ก็โทรมา หนูหนูก็บอกว่าอาจารย์คะหนูขอลาออกนะคะเพราะว่าหนูไม่มีพ่อแม่หนูไม่มีตังค์ที่จะ ไปจ่ายค่าเทอม อ่ะอาจารย์บอกว่ามีปัญหาอะไร มาคุยคุยกับครูก่อนก็คือเป็นครูที่ปรึกษานะคะครูหนูก็เล่าให้ครูฟังครูบอกว่า อ้าวถ้าเป็นอย่างนั้นให้แม่มาผ่อนได้ไหม ก็คือ ก็คือคณะหนูก็มีนโยบายที่จะผ่อนค่าเทอม โอเค หนูก็เลยไปคุยกับแม่ แม่บอกว่าตอนนี้แม่มีอยู่ห้าพัน แล้วก็อาจารย์ก็บอกว่ามันมีระยะเวลาแต่ละเดือนแต่ละเดือน อะไรเงี้ย โอเค แล้วทีนี้แม่ก็บอกว่าแม่มีอยู่ห้าพันแล้วมันหายไปแบบเยอะมาก แล้วหนูก็เลยไปบอกเพื่อนในกลุ่มว่า สู อันเฮาสิได้ลาออกก็เด้อเฮาบ่มีเงิน เพื่อนในกลุ่มก็ร้องไห้ แล้วเพื่อนในแล้วมีเพื่อนอีกคนคนนึงอะค่ะ เขาเอาเงินเก็บของเขามาให้หนูจ่ายค่าเทอม เงินจำนวนนั้นก็ประมาณสามหมื่นห้า สรุปแล้วหนูก็ ติดหนี้เพื่อนสามหมื่นห้า ทีนี้พี่นิกก็แบบ พี่ชายก็คือร้องไห้อะไรเงี้ย ก็เลยไปขอบคุณเพื่อนคนนี้ แล้วพี่พี่ชายหนูก็ใช้หนี้เพื่อนคนนี้เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็รู้สึกว่า เออเพื่อนมหาลัยที่คบกันยังไม่ถึงสองปีสามปีเลยด้วยซ้ำเขาเอาเงินสามหมื่นห้ามาจ่ายค่าเทอมให้เรา แล้วตอนนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดีเลยค่ะ แล้วก็เป็น พอปีสองเทอมสองประมาณนั้นก็คือมี มีไอเอกชนนะคะ ทุนเอกชนตรงนั้นอะที่หนูได้ลงไปอะ ก็คือเขามาแล้วเขาเริ่มมาสัมภาษณ์หนูแล้ว หนูรู้สึกว่าเกณฑ์หนูตรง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 ทุกอย่างหนูรู้สึกว่าหนูแค่สร้างความมั่นใจแล้วก็ พูดออกไปว่าทำไมเราถึงอยากได้ทุนตรงนี้ เพราะว่าเรามาถึงขนาดนี้แล้วเราก็ไม่อยากที่จะเลิกเรียน เพราะว่า ไหนๆเราก็ได้เรียนเราก็ได้เป็นเป็นนักศึกษาพยาบาลให้ตาอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า เออ ฉันต้องเรียน แล้วหนูก็ไป ไปลงนะคะ ไปลงแล้วก็ไปสัมภาษณ์กับทุนนั้น พอประกาศออกมาปุ๊บ หนูได้ทุนนั้นจริงๆ ก็คือพอหนูได้ทุนนั้นปุ๊บ หนูก็ไปบอกพ่อกับแม่เลยบอกพี่อะไรเงี้ย ว่าหนูได้ทุนนะ แล้วถ้าจบไปอ่ะไม่ต้องเป็นห่วงว่าหนูจะไม่ได้ที่ไม่ได้ที่ทำงานก็คือเขาก็มารับเราไปทำงานเลย แล้วเขาก็เอาเงินเดือนให้เรา เงินเดือนค่าทำงาน เราไม่ได้ไปหัก เออไม่ไม่ได้หักหนี้สามแสนบาท ค่ะ ก็คือเราก็พยายาม เรียนปรับขึ้นปรับขึ้น แล้วก็พยายามหาทุนการศึกษา ก็คือมีโครงการของมหาลัยอะไรเงี้ย หนูก็ลงลงลงอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเสร็จเรียบร้อย หนูก็บอกตา ตาก็แบบเออดีแล้วดีแล้วอีลาอะไรเงี้ย ตาก็แบบดีใจด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หลังจากตรงนั้นไปแล้วแม่หนูก็เริ่มฟื้นฟูแล้วก็เริ่มที่จะแบบว่า มีมีนิดนึงก็คือรับตากับยายมาอยู่ด้วยอยู่ที่ทำงานแม่ เพราะว่าหนูเลือกที่จะมาอยู่ใกล้ๆที่ทำงานแม่ในในในรอบมหาลัยนะคะ แล้วก็แล้วหนูกับยายก็เกิดอุบัติเหตุ ใช่เกิดอุบัติเหตุประมาณเทอมปีปีสองปีสามเนี่ยแหละค่ะหนูจำไม่ได้ก็คือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ยายก็ได้ใส่เหล็กใส่เหล็กที่เท้า แล้วหนูก็มันจะเป็นกระดูกสันหลังมันจะคดเข้าไปข้างในอะค่ะ เพราะว่าเขาชนแรงมากแล้วเขาก็หนีคนที่ชนก็คือหนีแล้วแม่ก็ ต้องเอาเงินจำนวนที่ฟื้นฟู กำลังที่แบบจะเป็น จะไปได้ด้วยดีอะไรเงี้ยแม่ก็เอาเงินจำนวนนั้น มารักษาค่าพยาบาลของยายหมดประมาณแสนกว่าบาทใช่ค่ะแล้ว ทีนี้มันก็เริ่มจะช็อตอีกทีนึง เริ่มจะช็อตอีกแล้วหนูก็แบบ ขนาดตาหนูแบบหูหนวกแบบไม่ค่อยได้ยินอะเสียงรถดังปึ้งหนูเห็นตาหนูแบบเดินออกมาจากซอยบ้านแล้วหนูหนูเป็นลมเลยเพราะว่า หนูยังไม่ได้กินข้าวแล้วก็มันกระแทกแล้วแสงแดดมันก็แรงมันจ้ามากแล้วหนูก็เป็นลมนะตรงนั้นหนูรู้สึกว่า ตายแล้วเกิดใหม่พอหนูไปถึงโรงพยาบาลหนูก็ กระดกขาไม่ได้ยกขาไม่ได้หนูรู้สึกว่าฉันจะพิการแล้วหรออะไรประมาณเนี้ยรู้สึกว่าตายแล้วเกิดใหม่การที่ เราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะเสียชีวิตหรือเปล่าเราจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าจริงๆแล้วอยากให้แบบทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ ทำให้มันควบคุมทำให้แบบฉันจะทำตรงนี้ก็ทำเลยฉันจะไปตรงนี้ก็ทำเลยอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าการที่แบบ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดมันคือสิ่งที่ดีมาก ค่ะสุดท้ายนี้ก็คือ หนูไม่ได้ร่ำรวยนะคะเงินหนึ่งแสนบาท หนึ่งแสนบาทกู้กยศมาได้ได้ปิดปิดค่าเทอมเทอมละสี่หมื่นห้าแล้วก็จ่ายส่วนต่างนั้นไปปุ๊บแล้วก็พอปีสามปีสี่อ๋อปีสามปีสี่คณะก็เริ่มลดค่าเทอมให้แล้วนะคะก็คือเหลือเทอมละประมาณ แปดหมื่นบาท แต่ว่าเงินหนึ่งแสนบาททำไมแพงจังทำไมได้อะไรมาบ้างก็คือหนึ่งได้โน้ตบุ๊กนะคะในปีหนึ่งปีสองก็คือค่าเทอมหนึ่งแสนบาทก็คือหนึ่งโน้ตบุ๊กเพื่อการศึกษาก็คือให้ยืมเรียนแล้วก็ชีตงานต่างๆก็คือเขาจัดให้หมดเลยเขาปริ้นให้เราหมดเลยเราไม่ต้องเสียตังค์เราแค่ถือปากกาอุปกรณ์การเรียนไปเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองแล้วก็สามนะคะค่าหอพักหอพักก็ไม่ได้จ่ายนะคะหอหอพักก็อยู่ฟรีเป็นหอพักในนะคะหนึ่งปีแรกอยู่ห้องพัดลมแต่ว่า แต่ว่าปีที่สองก็คืออยู่ห้องแอร์เลยนะคะอยู่ห้องสองคนเลยใช่ค่ะ อันนี้ก็คือค่าเทอมหนึ่งแสนบาทแล้วก็เวลาไปฝึกงานไปฝึกงานที่โรงพยาบาลต่างๆก็คือไม่ได้เสียค่ารถเองนะคะคณะรับผิดชอบทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอบคุณแม่ๆนะคะ ที่รับชมรับฟังแล้วก็กดไลค์กดแชร์ ไม่กดข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมไปซื้อบัตรพี่แพรวพราวกันนะคะ นานาริตะไลฟ์ครั้งละครั้งที่สี่สิบนะคะ ขอบคุณค่ะ